ขั้นแรก ทำแปลงเห็ดเสร็จ ก็จะเหยียบบล็อก แบบนี้ค่ะ แปลงเสร็จ ก็จะเหยียบบล็อก บุกมื้อเช้านี้แปดแปลง นี่ขี้แป้งมาเหยียบเป็นก้อนค่ะ แปลงหนึ่งก็เฮ็ดสิบห้าก้อน สิบห้าก้อนบล็อกค่ะ ขี้แป้ง เฮ็ดสิบห้าก้อนบล็อก ตบตบขี้แป้งค่ะ เขาเอิ้นเหยียบขี้แป้ง เรียบแล้วมื้ออื่นก็จะลงเชื้อเห็ดปลูกค่ะ สักกรงขึ้นกรงปกผ้ายาง ปกผ้ายางค่ะ หดแล้วก็ปกผ้ายาง ปลูกแล้ว หดแล้ว ปกผ้ายางค่ะ
ไหลลงมาหมด
ปกผ้ายางแล้วก็สิปกเฟืองค่ะ ปกเฟืองแล้วก็คือแล้ว ก็ท่าตัดใยค่ะ ปกแล้วแล้วปกเฟืองค่ะ เฟืองมาปกไว้ ปกผ้ายางแล้วเหลือปกเฟืองค่ะ ก็เสร็จ ค่ะ ค่ะ ปลูกแล้วก็รด รดแล้วปกผ้ายางค่ะ ปกผ้ายางแล้วก็สิ ปกเฟือง ขั้นตอนปลูกแล้วหว่านเชื้อแล้ว ตัดกงแล้วก็มาหด หดจะเสร็จแล้วค่ะ แปดแปลง หดแล้วก็จะปกผ้ายาง ปกผ้ายางแล้วก็จะปกเฟือง ปกเฟืองแล้วแล้วก็คือแล้วค่ะ ปลูกขี้แป้งเหยียบ อีก แลงปลูกสี่แปลงค่ะ นี่ก็หดแล้วแล้ว เหลือปกผ้ายางค่ะ ปลูกแล้วแล้ว รอตัดใยสามคืน นับจากมื้อปลูกไปค่ะ สามคืน ตัดใย ตัดใยแล้วแล้ว ก็สามคืนเหมือนกันค่ะ ให้อากาศ อากาศแล้วสามคืน ไล่ตีน สองสามวัน ก็ได้เก็บดอกเห็ดแล้วค่ะ หดแล้วค่ะ เหลือแปลงเดียว หดแล้วค่ะ ก็จะปกผ้ายาง นี่ชุดสองค่ะ นี่ชุดสอง ชุดสองเกิดขึ้นมา ชุดสองดอกบ่ใหญ่ ปลูกแล้ว สามคืน ตัดใย สิบกว่ามื้อ ก็เห็นเห็ดเกิด แล้วค่ะ ชุดนี้ก็สิได้ประมาณ ยี่สิบแปลง สามตันสี่ค่ะ สามตันสี่ ได้หลาย ขี้แป้งได้หลาย เช้านี้ก็จะปลูกแปดแปลง ตอนแลงปลูกอีกสี่แปลง เป็นสิบสองแปลง เป็นชุดหนึ่งจ้า เฮ็ดเป็นสองชุด ขี้แป้ง เยอะ แดดจ้าแดดมื้อนี้ แดดออกแล้ว มื้อนี้ฝนบ่ตก มื้อวานนี้ฝนตกแรงจ้า คราวแลง ฝนตกแรง มื้อนี้แดดแจ่มเลย ซักของแล้วก็จะหด หดน้ำ หดเปียกๆเลยค่ะ หดเปียกๆ แปดแปลงค่ะ ปลูกเช้านี้ ลงทุนก็บ่หลายค่ะ ชุดละสามพัน ได้กำไร ดีอยู่ค่ะ ได้กำไร ชุดหนึ่งก็ได้ แปดพัน เก้าพันจ้า แต่ละชุด หักทุนออกได้อยู่ แปดพัน เก้าพัน กำไรจ้ะ บางชุดก็ได้หมื่นจ้ากำไร ลงต่อเรื่อยเรื่อยค่ะ ลงต่อเรื่อยเรื่อย ราคาเห็ดก็ โลละแปดสิบค่ะ ได้ชุดละสองร้อยกิโล ค่ะ ชุดหนึ่งก็ได้สองร้อยกิโล สองชุด ลงใส่กันก็ ได้สี่ร้อยกิโลอยู่ค่ะ โลละแปดสิบ ลงต่อกันเรื่อยเรื่อยค่ะ ชุดนี้เบิด รื้อออกก็ได้ เก็บชุด ใหม่ต่อ ก็ลงไปเรื่อยเรื่อยค่ะ สถานที่ ไถไว้เรียบร้อย ตัดใยแล้ว ให้อากาศแล้ว สั่งขี้แป้งมาลงอีกค่ะ จ้า สวัสดีจ้า ปลูก เห็ด ฟาง ขั้นแรก ทำแปลง แล้วก็ เหยียบขี้แป้ง แล้วก็มาหว่านเชื้อ เชื้อเห็ดฟาง หว่านเชื้อ ลง ทำการปลูก สักกง สักกงแล้วก็จะ รด รดน้ำ นี่ลงเชื้อเห็ดแล้วจ้านี่ ลงเชื้อเห็ดฟางแล้วค่ะ ซักกรงเรียบร้อย ก็จะรดน้ำ รดน้ำเสร็จ ก็จะปกผ้ายางขึ้น แล้วก็ปกเฟือง ค่ะ ขั้นตอนปลูกเห็ด สามคืน มาตัดใย ตัดใยแล้ว อีกสามคืน ให้อากาศ ค่ะ ให้อากาศสามคืนก็เห็น เห็นเห็ดเกิดขึ้นมา ค่ะ นี่ได้เก็บแล้วค่ะ นี่ชุดสองขึ้นมาแล้วนี่ หมด สามสิบแปลงค่ะ ชุด สองชุดอยู่นี่ ชุดละสิบห้าแปลง สิบห้าแปลงนี่ชุดสองขึ้นมา อีกสิบห้าแปลงนี่ชุดแรกกำลังเกิด นี่ชุดสองค่ะ ชุดสอง นี่ก็ชุดสองค่ะ กำลังขึ้น ดอกบ่ใหญ่ค่ะ ชุดนี้ นี่เห็ดใหม่ เห็ดใหม่ค่ะ เห็ดใหม่นี่ เห็ดใหม่ก็เห็นแล้ว เห็นแล้วค่ะ นี่เห็ดใหม่ สิได้เก็บมื้อนี้ค่ะ นี่เห็ดใหม่ แปลงนี้กำลัง กำลังขึ้น บ่ทันใหญ่ บางแปลงก็สิได้เก็บ บางแปลงก็บ่ทันได้เกิด เกิดบ่พร้อมกันค่ะเห็ด เกิดบ่ทันได้หลาย